เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
และตำรับแรกนะก็ต้องขออภัยนะคุณผู้ชม ถ้าใครที่ไม่รับประทานเนื้อวัว เพราะว่าวันนี้เราจะทำเอ็นวัวต้มกับหัวผักกาด ถ้าใครรับประทานหมูก็เปลี่ยนเป็นเอ็นหมูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
มีพร้อมสับน่ารับทานขอเชิญทุกท่านหน้าจอทีวี
ตอนนี้น้ำเริ่มกำลังร้อนใกล้จะเดือดหัวผักกาดของเราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ก็จัดการใส่ไปต้มซะก่อน เพราะหัวผักกาดเนี่ยต้มนานนะ กว่ามันจะสุกใสแล้วก็นิ่มๆ ถ้าจะกินหลายวันเนี่ยหั่นหนาๆนะเดี๋ยวมันจะเละหมด ก็จัดการต้มซะก่อน ตอนนี้เรามีเวลาเหลือ ก็ดูสิคุณผู้ชมก็เตรียมถุง ใส่เครื่องเทศ ต้องใส่อะไรมากนะคุณผู้ชม ตรามือที่หนึ่งเขามีเยอะแยะเลยไปซื้อเลยเนี่ย
เร็วเข้าอย่ามัวรอรี
ไปกักกับไม้ อันนี้ก็คือพริกหอมหรือชวงเจีย ทั้งหมดไปซื้อได้คุณผู้ชมตรามือที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก คุณผู้ชมก็จัดการใส่ลงไปในถุงสักหน่อยหนึ่ง ทำไม่เยอะก็อย่าใส่มากนะประเดี๋ยวมันจะฉุนเกินต้องลดจางๆแค่ดับกลิ่นเนื้อวัวให้มันดูเป็นหอมเท่านั้นเองเสร็จแล้วก็จัดการมัดซะนะคุณผู้ชม มัดแน่นๆก็หย่อนลงไปในหม้อ
อย่ามัวรอ
อยากให้น้ำแกงอร่อยแนะนำเป็นน้ำตาลปี๊บนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะมาก ตอนนี้ไม่ทำอะไรรอจนเดือดนะ พอใส่หัวผักกาดขาวไปได้สักครู่นะคุณผู้ชมเริ่มจะเดือดเราก็ใส่ เอ็นวัวลงไป เสร็จแล้ว ก็ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วไม่ทำอะไรอีกเลยนะคุณผู้ชมปิดฝา คราวนี้ก็เคี่ยวไฟอย่าแรงมากเกินไปประเดี๋ยวน้ำแกงจะขุ่นรอสักครู่นะ ถ้าคุณผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้นะ
ตื่นได้แล้ว
กลิ่นคุณป้าคุณเจ้า ตายแล้วใครที่เป็นเซียนเนื้อวัวจะต้องขัดใจตายแน่เลยวันนี้นะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จัดการตักมาใส่ถ้วยอุ้ยตายใช้เท้าก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะ คุณผู้ชมพอไหวทำไงได้เวลาตอนเช้ามีแค่ไม่กี่นาทีแค่นี้ต้องทำให้คุณผู้ชมดูให้ได้
อย่ามัวรอ
จะเมคขึ้นมาอู้ตายสมมติว่าเดี๋ยวฉันก็ทำไม่เป็นนะคุณผู้ชมนะ ทำกับข้าวสมจริงทุกทีเลยไม่เคยโกหกใครเลย
ตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋า
สิ
อาจารย์ยิ่ง
นี่เอ็นก็ต้มมาสักเป็นชั่วโมงนะกว่าจะได้มันเนี่ยจะขอบอก
ทั้งหวานข้าวมีพร้อมสับ
ผักชีตายแล้ว
น่ารับทาน
เหลือน้ำท่วมมาช่อเดียวอะ
ขอเชิญทุกท่าน
วางให้คุณผู้ชมละกันฉันเหลืออยู่ช่อเดียวนะ
เอาเร็วๆเข้าอย่ามัวรอรี
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com